อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลย อ่าครับผมครับ สวัสดีครับ ผมกันแมนเกม Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Streamer Life Simulator นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาต่อกับเกมนี้กันต่อเลยดีกว่า ตื่นขึ้นมาแต่เช้าก็เปิดคอมพิวเตอร์ก่อนเลย แล้วก็ทำภารกิจตอนเช้าให้เรียบร้อยนะฮะเอ้ยอะไรเนี่ย เข้าห้องน้ำไม่ได้เหรอ โอเคครับผมงั้นอาบน้ำก่อนละกัน เอ้ยสดชื่น อาบน้ำเสร็จก็ไปคุ้ยขยะดีกว่า นี่คือภารกิจประจำวันของเรา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมมีแต่ขี้วะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มันมีแต่ขี้ครับผม วันนี้ไม่ได้อะไรเลยว่ะ เฮ้ย ทำไมโชคชะตาของเราเป็นเช่นนี้ เดี๋ยวลองไปดูถังขยะใบนี้สิ เฮ้ย ปั๊บ โชะโชะเชะปั๊บ ขี้ ขี้ แล้วก็ถังน้ำ ให้ตายเถอะ ได้ถังน้ำมาถังเดียวเอง เฮ้ย เอาถังน้ำไปขายลุงกันนะครับผม ลุงครับ วันนี้ผมเก็บถังน้ำมาได้แค่ถังเดียวเอง อ่ะ เอาไป ลุงให้แค่ไหนผมก็เอาแค่นั้นนะครับผมไม่ต่อรองทั้งนั้น <laughs> เพราะว่ายิ่งต่อยิ่งได้ราคาน้อยนะ เฮ้ย อ่ากลับมาถึงบ้านเปิดคอมพิวเตอร์แล้วก็เช็คกันเลยครับผมบิตคอยน์ประจำวันวันนี้ ไหนดูซิว่าค่าเงินขึ้นแล้วหรือยังครับผม โอ้โห คงที่ฮะ นิ่งสนิทเลย ให้ตายเถอะนิ่งสนิทเลย โอเคปุ๊บ แล้วก็ทำการอืมไหนดูซิไปสั่งอาหารก็ดีกว่า สั่งอาหารสั่งอาหาร อ่าชวาบเหมือนเดิมก็ผมสั่งหมูผมว่ามันกินง่ายดีนะ หมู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 อยู่ไหนหมูอยู่ไหน อ่า นี่ เอามาเลยครับผมสองตัว จ่ายบิล เรียบร้อย ต่อไปก็เข้าไปเช็คเงินที่ YouTube ก่อนนี่อ่าไม่ใช่ YouTube หรอกครับผม YouTube <laughs> โอเค ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำการไอ้ได้ สิบหก เหรียญครับผมนี่ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำการอัปโหลดนะครับผมวิดีโอที่เราได้ทำการสตรีมเมอร์เอาไว้นะฮะ นี่ลง YouTube ให้หมดเลยแบบนี้ครับผมมันสามารถที่จะให้ผลกำไรกับเราได้ด้วยนะ โอ้โห เยี่ยมไปเลย แล้วก็ทำอะไรต่อดีว่าวันนี้ อ่า ไหนดูซิปั๊บ รู้สึกว่าอาหารจะมาส่งแล้วมั้งอ่านี่ไงมาแล้วปั๊บกินหมูกันเลย แล้วก็ตัวนี้เอาไว้กินมื้อเย็นนะฮะ อ่า เอาไว้ก่อนนอนกินตัวหนึ่ง ไหนดูซิว่าเราจะทำอะไรต่อ รับจ้างเขียนโปรแกรมดีกว่าครับผม อ่า จัดไปครับผม เขียนโปรแกรมไปเลย นี่เป็นภารกิจประจำวันนะครับผม อ่า เอาอันไหนดีครับผม เอาอันแบบที่แพงที่สุดครับผม อ่ะร้อยสิบห้าบาทครับผมจัดไป ชวบโค้ดแรก ได้ไหม เช็คก่อน มีอะไรบ้างศูนย์ อ๋อ น่าจะได้แล้วมั้งเนี่ย โอเคครับผมผ่าน โค้ดที่สองผ่านครับผม โอเค มาโค้ดที่สามต่อเลย เฮ้ย เริ่มได้ว่ะ เริ่มมาว่ะ เอาว้าวเลย ให้ตายเถอะ เฮ้ย บอกแล้วว่าตาถั่ว มาเอาใหม่ เอาใหม่ เขียนใหม่ เขียนใหม่ครับผม โค้ดที่สี่ขอให้ถูกนะครับ อ่า ตัวนี้เรียบร้อยครับผม ได้อยู่ โค้ดสุดท้าย มาจัดไป อ่า อันนี้ถูกหรือเปล่า โอเค โดนหักไปงานหนึ่งครับ ผมได้ประมาณ แปดสิบหก เหรียญ อ่ะ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยครับผม เรียบร้อยครับ โอ้โห ต่อไปจะทำอะไรกันต่อดี ต่อจากการเขียนโค้ดก็คือการ stream เกมนั่นเองครับผมอ่านั่นแหละมาก็อื่นเปิด Streamlabs ก่อนแล้วก็กรอกรหัสลงไปชวับชวับ อ่ะน่าจะเบอร์นี้ปะวะเดี๋ยวนะหรือว่าเก้าเก้าสี่ เก้าเก้าสี่มั้ง อ่ะโอเคเรียบร้อยเช็คก่อน มีใครโอนตังมาให้เปล่าไม่มีครับผมปิดไปก่อนนะฮะ เฮ้ยมากดผิดกดผิดแล้วก็เปิดเพลงครับผม music อ่ากดวนนะครับผมกดเล่นวนด้วยระดับเสียงก็ประมาณนี้แล้วกัน ไม่ดังมากนะครับผม อันนี้ก็ Steam Key ใส่รหัสเข้าไปฮะ login เตรียมพร้อม โอเค มา เอาไงดีวะอ่านี่ต้องกรอกตรงนี้ก่อนนะครับผมอ่ากรอกไปเลย ห้าพัน ไม่รู้ว่าต้องกรอกยังไงครับผมแต่กรอกให้เยอะๆไว้ก่อนอ๋อนี่มันได้สุดแค่ สามพัน นี่หว่า อ่าแล้วก็ปึ๊บไปที่เคาน์เตอร์ sticky นะฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ในช่วงแรกนะครับผมเราจะต้องพยายามเก็บยอดคนติดตามให้มากที่สุดนะฮะ นี่ โอเคลุยเลยวันนี้เราจะเป็นตำรวจนะครับ เดี๋ยวก่อน อ่าไปตรงไหนดีวะ ตรงนี้ปะวะ จำก็ไม่ค่อยจะได้นะครับเฮ้ยนี่ตรงนี้ผมจำได้เดี๋ยวมันจะโผล่มาตัวหนึ่งจ๊ะเอ๋โอ้เปิดก่อนเลยมาดิมาดิมาดิ ฉันรู้ว่าแกอยู่ตรงนั้นโอ๊ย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 ยิงไม่โดนเลยไอ้ตายเถอะโอ้โหเลือดเหลือยี่สิบเอ็ด นี่แน่นี่แน่โอเคเก็บได้ตัวหนึ่งครับผมเลือดเหลือหกแล้วฮะตอนนี้เดี๋ยวมันจะโผล่มาอีกตัวนึงเอ้ยน่ะนี่นี่นี่โอ้โดนยิงตายให้ตายเถิด เอาเพื่อนสู้เขาเพื่อนสู้เขายังไงเนี่ย โอเคอย่างน้อยเราก็ชนะเว้ยมาเปลี่ยนปืนเลยดีกว่าเปลี่ยนปืนเลยดีกว่าเอา เอ เค เลยครับผมกด cancel ไปก่อน ไหนเราจะไปตรงไหนดีวันนี้ ไอ้ อ่าตรงนี้เหรอเฮ้ยมุมเดิมเลยว่ะ มุมเดิมเลย ช่องนี้ฮะ ตรงนี้ไปได้ปะไม่ได้นี่ตรงนี้อย่ามันจะโผล่มาจะเอ๋เปี้ยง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 เรียบร้อยเปี้ยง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 โอ้โหเก็บสองอ้าวตายห่าเลย อะไรวะเนี่ย โอ้โหแลกกันคนละหมัดหรือว่ายังไง น่าจะใช่นะครับผม มาโอเคครับผมฝ่ายเราชนะอีกแล้ว ลุยต่อลุยต่อ เฮ้ยซื้อปืนได้ปะเนี่ยไม่ได้วะมีเงินอยู่แค่สองพันหก ปืนสั้นก็ได้วะ มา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  ตรงนี้แหละจุดเดิมจุดเดิม จุดนัดพบครับผม เฮ้ยโผล่มาเด้โผล่มาเด้ นี่นะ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 โอ้โหแค่ ไหนดูซิอ่าแล้วยังพอมีพลังงานอยู่นะครับผมสามารถที่จะ stream ต่อได้นะฮะเออเดี๋ยวก่อนโอเคกดไปที่เคาน์เตอร์ซิกกี้นะฮะโอเคมาลุยต่อ เฮ้ยเมื่อไหร่ฉันจะได้ไปเกิดสักทีเนี่ย เดี๋ยวก่อน ต้องรอครับผมต้องรอให้เพื่อนเกิดก่อน เฮ้ย ไปไหนหมดวะเพื่อน โอ้ศพนอนเกลื่อนเลย โอ้เอ้ย อันนี้เราชนะป่าวะหรือว่าไง น่าจะชนะนะครับผมโอ้โหเฮ้ยมันต้อง เอ็ม สิบหก แล้วครับผมอย่างนี้ต้อง เอ็ม สิบหก แล้ว มา อ่านี่นี่ไปทางด้านไหนดีวะเอาทางด้านไหนดีเอาตรงนี้ดีกว่า ปึ๊บ เอ่อ สวัสดี มาเด้มาเด้มาเด้ เอ็ม สิบหก นะเฟ้ย เอ็ม สิบหก นะเฟ้ย เฮ้ยไปไหนกันหมดวะมันไปไหนกันหมดครับผม เอ้ยหายกันหมดเลย โอ้โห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 เพื่อนเรายิงกันใหญ่ ไม่ใช่เพื่อนเรายิงนะครับผมรู้สึกว่ามันจะยิงเพื่อนเรานะฮะเพราะว่าเราเป็นฝ่ายสีฟ้านะฮะ อ่าปึ๊บตรงนี้เลยปึ๊บกระโดดเปี้ยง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 โอ้โหโหดไหมล่ะมาจากกับจอห์นวิก อ่า ไปไหนวะ มันไปไหนกันหมดวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยช่องนี้ช่องนี้ต้องมีช่องนี้ต้องมี นี่ไง อุ้ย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 โอ้โหโอ้ปืนโอ้โหอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแคะแคะ เฮ้ยบรรจุกระสุนก่อนบรรจุกระสุนก่อน อ้าวไปไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเอานี่ โอเค victory ครับผมอ่าจบแมตช์พอดีเลยแล้วก็รู้สึกว่าพลังงานจะหมดพอดีใช่ไหม อ่านี่ครับผม ยุติการ stream เอ้ยขอขอบคุณนะครับผมที่ทุกคนมารับชมกัน การ stream วันนี้อ่าปิดเพลง เช็คเงินก่อนโอ้โหมี subscribe สี่เหรียญ subscribe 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 สามเหรียญครับผม นี่ ห้าเหรียญ subscribe เฮ้ยคน subscribe เพิ่มเยอะเลยว่ะอ่านี่ปุ๊บปุ๊บโอ้โหแค่หกเหรียญรายได้ดีเหมือนกันเนี่ยทำไปเล่นไปโอ้ยแปดเหรียญโอ้โห นี่ครับ โชว์ อ่ะ เรียบร้อยครับผม ปิดการ stream เข้านอนดีกว่าวันนี้ ก่อนอื่นอ่าเราไปเช็คอะไรดีวะมีอะไรให้เช็คหรือเปล่าคืนนี้ไม่น่าจะมีแล้วมั้งโอเคเข้านอนดีกว่ามืดแล้ว อ่ามีหมูอยู่หนึ่งตัวตอนนี้เป็นเวลากี่โมงครับผมยี่สิบเอ็ดนาฬิกา กินหมูก่อนนอนโอเคเยี่ยมตอนเช้ามันจะได้แบบไม่หิวนะฮะปิดคอมพิวเตอร์ให้เรียบร้อยไฟจะได้ไม่เปลือง อ่าเข้านอนดีกว่า โอเคตื่นเช้ามาเหมือนเดิมเปิดคอมพิวเตอร์ แล้วก็ออกไปคุ้ยขยะครับผม อ่าเดี๋ยวกันนะ ป่าป่าไปคุ้ยขยะกัน ทำไมช่วงหลังๆนี่ผมคุ้ยขยะไม่ค่อยมีขยะเลยวะ เออเอ้ยตะกร้าหนึ่งใบ ดูเด้มีแต่ขี้อะครับผม ไหนดูถังนี้สิ ปั๊บโชะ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 เฮ้ยถังน้ำ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ่ะเอาไปขายลุงก่อน ลุงครับเอาลุงไล่ให้ไปอาบน้ำไอ้บ้าเอ้ยโทษทีเฮ้ยปกติตอนเช้าผมจะต้องอาบน้ำก่อนนะเนี่ยวันนี้ลืมครับผม อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเอามาขายวันหลังก็ได้ ก่อนอื่นเช็คบิตคอยน์ก่อนเลยวันนี้เหรียญขึ้นหรือเปล่า อ่าอันนี้คือความหวังของผมมากเลยนะในบิตคอยน์เนี่ย เอ้ยเหรียญตกให้ตายเถิด เฮ้ย อันนี้ขึ้น อันนี้ตก เฮ้ย แต่ว่าเรามีอีกเหรียญหนึ่งนี่หว่า เดี๋ยวกันนะ สามพัน เรามีอยู่ สามพัน เราขายเหรียญอันนี้ดีกว่าเนี่ย อันนี้ขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขายทิ้งแม่งเลย เออ เรามีอยู่ประมาณ ห้าสิบ เหรียญนะที่ผมซื้อเอาไว้ นี่ไงเหรียญ โมนิโลเนี่ยฮะ อ่ะ ขายทิ้งครับผม ห้าสิบ เอาเงินมาใช้ก่อน เฮ้ย ผมว่าเราไปซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์ดีกว่า เออ มันน่าจะ work กว่าไหม เออ จะได้ไม่ต้องเอาเงินมาว่านซื้อเหรียญนะครับผม ขุดเองแม่งเลย อ่า ก่อนอื่นปุ๊บ อ่า เดี๋ยวผมจะเข้าไปในเมืองนะครับผม แต่ว่าก่อนอื่นต้องสั่งอาหารกินก่อน เอาหมูย่างมาสองจานเซ่ อ่า กินหมูย่างก่อน ชะแวบ มาสองจาน จ่ายบิลครับผม อ่า เราจะต้องทุ่มเงินทั้งหมดที่เรามีนะครับผม ไปกับเครื่องบิตคอยน์ ในระหว่างนี้ขอหาเงินก่อน อ่า นี่ รับจ้างเขียนโปรแกรมก่อนนะครับผม พอเขียนเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมจะเข้าไปในเมืองกัน เดี๋ยวเราไปซื้อเครื่องบิตคอยน์กัน อ่า เอาแบบไหนดี เก้าสิบห้าบาทแล้วกัน อ่ะ จัดไป ปั๊บ อาหารมาส่งแล้ว กดกินข้าวก่อน อันนี้ก็เอาไปเก็บนะฮะ ไป เดี๋ยวเราเข้าเมืองกันดีกว่า นี่ ปึ๊บ ขับรถเลย ไปเลยลูกพ่อ นี่ กดสตาร์ทเครื่อง ปรึ้น ไปทางไหนดีวะ อ่า เราเลี้ยวไปทางนี้ดีกว่า เปิด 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 อ่า นี่ ไปตรงนี้เลย ชวบ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย รถติด รถติดครับผม <laughs> อะไรวะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ติดอะไรเนี่ย โอ้โห แค่ มันเป็นเนินน่ะ มันติดครับผม ดันได้ไหม อ้าว ดันก็ไม่ได้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นเนินครับผม โอ้โห แค่นี้ก็ผ่านไม่ได้ เฮ้ย เอาใหม่เด้ สตาร์ทเครื่อง พยายามหน่อยลูกพ่อ เรียบร้อยครับผม รถติด เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ต้องโทรเรียกบริการเข็นรถฮะ อยู่ไหนวะบริการเข็นรถ อันไหนวะ อันนี้เหรอ อันนี้คือเอารถกลับบ้านใช่ไหม หรือว่านี้ ไหนลองเด้ปั๊บ ยังไง สี่บาทเองนะครับผม สี่บาทจุดเก้าเก้านะฮะ อันนี้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เข็นรถนะ มันเหมือนกับว่ามัน มันแค่พลิกรถนะฮะ ในกรณีที่รถมันคว่ำอะครับ ต้องอันนี้แล้วมั้งเนี่ย โอ้โห ห้าสิบเอ็ดบาทแค่ โหด เอารถกลับบ้านครับผม นี่ไง โอ้ย เสียเงินเปล่าๆเลยครับผม เฮ้ย เฮ้ย ผมว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราเอาขยะไปขายลุงกันดีกว่า เออ ลืมไปว่าในตัวเรามีขยะอยู่นะฮะ นี่นี่นี่ โอเค อ่า ลุงให้แค่ไหนผมก็เอาแค่นั้นครับผม ผมไม่เรื่องมาก อ่า ไปกันดีกว่า ปั๊บ เฮ้ย คราวนี้ต้องขับดีๆนะครับผม ไม่งั้นเราต้องเสียตังค์ในการพลิกรถอีกแน่นอน <laughs> เฮ้ย ตั้งห้าสิบเอ็ดบาท ก่อนอื่นเดี๋ยวต้องเช็คน้ำมันก่อน ลืมดูน้ำมันนะฮะ ชวับ เฮ้ย น้ำมันเหลือครึ่งถังว่ะ มันจะไปถึงเมืองปะเนี่ย อ้าว ทำไมรถไม่ไป อ๋อ มันติดเบรกมืออยู่ โอเค ไป ปึ๊บ ไปครับผม ขับรถเข้าเมืองกัน เดี๋ยวถ้าเราเจอปั๊มน้ำมันครับผมต้องแวะเติมน้ำมันด้วยนะเนี่ยโอ้โหราคาน้ำมันโคตรแพงเกมนี้ อ่าไปแล้วไปแล้ว นี่ครับผม ตรงเลยครับ ทางตรงคือทางที่เร็วที่สุด ไปแล้วฮะไม่มีการเลี้ยวไม่มีการเลี้ยวครับผม ยิงยาวยิงยาว ไปแล้ว โอ้โห ยาวเลยครับ นี่นี่นี่ข้างหน้านี่เอง อ่า จอดเลยเบรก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 โอ้โหเบรกไม่อยู่แค่ อ่ะ ไปไหนดูสิ อ๋อนี่ไง สวัสดีครับขอซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์หน่อยครับผมโอ้โหนี่กล่องเต็มเลย อันนี้ไงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับผมมีอะไรขายบ้างเนี่ย ไม่มีอะไรนะครับผมมีแต่เครื่องขุดบิตคอยน์วิทยุขายไหม ไม่ขาย เอ้ยรู้สึกว่าเราจะต้องใช้เงินสดว่ะต้องไปหาตู้ เอ ที เอ็ม นะฮะ อ่านี่ไงตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ตรงนี้ ขอกดตังค์หน่อย ปั๊บ อ่า กดยังไงวะเนี่ยต้องกดไปที่เบิกจากธนาคารครับผมมีอยู่ สี่พัน เบิกมาก่อน สองพัน เฮ้ยขออีก สองพัน ได้ไหมอ่ะไม่ได้ อ๋อต้องกดอีกทีนึงแล้วก็กดอีก สองพัน ใช่ไหม ปึ๊บ โอเค ผมจะซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์นะครับผมสักประมาณห้าเครื่องแล้วกันเครื่องละประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบน่าจะพออยู่นะฮะ โอเค ปาปาปา นี่เข้าซอยตรงนี้เลย สวัสดีครับ นี่กลับมาแล้วนี่เอาเงินสดมาเปย์จัดมาหนึ่ง สอง สาม อ่าสี่ จัดอีก เอ้ย เดี๋ยวเช็คเงินก่อน หมดยังวะน่าจะพอนะ อ่าโอเคครับผมพออยู่พออยู่ ซื้อได้เครื่องหนึ่ง อ่านอกนั้นก็เก็บเอาไว้กินแล้วกัน นี่ เก็บไปให้หมดปั๊บ อ่าเนี่ยแหละเนี่ยแหละครับผมคืออนาคตของเรา ปึ๊บ อ่ะเก็บใส่กระเป๋าฮะ ได้มาแล้วเครื่องขุดบิตคอยน์ขอบคุณมากครับคุณพี่ ไปแล้วรีบกลับบ้านเฮ้ยใกล้จะมืดแล้วป่ะต้องรีบกลับไปนอนด้วยนะเนี่ย อ่ะ ไป ก่อนอื่นต้องแวะเติมน้ำมันก่อนนะครับผมไม่งั้นไม่ถึงบ้านอย่างแน่นอน น้ำมันเหลือไม่ถึงครึ่งถังนะฮะตอนนี้ อ่าไปปึ๊บเดี๋ยวเช็คก่อนปั๊มน้ำมันอยู่ตรงไหนวะ อ่าเปิดดูแผนที่แผนที่อยู่ไหนวะ อันนี้โอเค ปั๊มน้ำมัน อ๋อขับไปด้านหน้านิดนึงครับผมแล้วก็จะเจอนะมันมีให้ mark ปะไม่มีจุดให้ mark ครับผม ไหนปั๊มน้ำมันอยู่ไหน อ๋อเดี๋ยวก่อนนะมองซ้ายมองขวา อันนี้ปะอ๋อนี่ไงนี่ไงปั๊มน้ำมัน เอียดเบรกก่อนเฮ้ยอะไรเนี่ยเกลเกลเกลเฮ้ยผมว่า มีที่แวะอีกแล้วว่ะ <laughs> ต้องแวะหน่อยแล้วนะเกลเกลเกลเนี่ย อ่าปึ๊บ ไหนดูซิเติมยังไงเนี่ยไม่เคยเติมเลย โอ้โหอ๋อโอ้โหแค่ ร้อยหกสิบกว่าบาทเนี่ยนะยังโหด ไหนขอแวะหน่อย เติมน้ำมันเสร็จแล้วก็ขอแวะสถานที่แห่งนี้สักหน่อย เฮ้ยก่อนอื่นต้องโอนตังเข้า wallet ก่อนปะ ไหนดูซิมีเงินเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวเขาไม่ให้เข้านะ อ่ะปุ๊บ โอนตังเข้า wallet ก่อนปุ๊บไม่รู้ว่าเขาใช้เงินสดหรือใช้ wallet นะฮะ อ่ะปั๊บ สวัสดีครับโอ้โหอึกกระทึกเสียงอึกกระทึก บ้า โอ้โห นี่ถึงกับปวดหัวเลยครับผมโอ้ยปวดหัว อะไรวะเนี่ย นี่นี่นี่ตบมือตบมือโอ้โห เด็กสาวๆเพียบเลย ว้า อ่านี่นี่นี่ นี่ขึ้นเวทีเลยครับผม เฮ้ยขึ้นไปเต้นบนเวทีเลยเหมือนขี้เมา เฮ้ย ตังตังไม่เสียครับผม ตังไม่เสียก็มันได้ โอเคครับผมพอจะติดเหลือง <laughs> เฮ้ยกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวมันจะมืดเสียก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมต้องไปติดตั้งเครื่องขุดบิตคอยน์อีกอ่ะ ไป ไป ปืนไปแล้วครับนี่นี่นี่ อ่าความหวังอันแสนยิ่งใหญ่ของเรา ป้าแปะเลย อะไรเนี่ย อ่าโอเคปึ๊บ เดี๋ยวค่อยเซตเครื่องนะครับผมแปะให้เสร็จก่อน เอาแปะใกล้ๆกันได้ไหม อ่าได้อึ๊บเรียบร้อยติดตั้งเครื่องขุดบิตคอยน์เสร็จนะครับผมรู้สึกว่าเราจะต้องไปเอารหัสนะฮะอ่าตรงที่โปรแกรม miner ตรงนี้นะครับผมปึ๊บ นี่ไงหนึ่งสี่เจ็ดหก จัดมาแล้วก็ เอาไปใส่ตรงนี้ใช่ไหม อ่า อันนี้กรอกมั่วๆไปครับผมหนึ่งสี่เจ็ดหก enter โอเค ได้ยังได้แล้วนะ อ่าแล้วก็ กด F ใช่ไหมครับผมเป็นการ start เครื่องอ๋อนี่ไงกด F ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ หมุนละหมุนละ อ่าเซตที่เรียบร้อยไหนดูซิ ทำงานแล้วหรือยัง อ่านี่ไง total power นะครับผมอยู่ที่ สี่จุดสี่ อ่าแล้วก็กดตรงนี้นะครับผม อ่าตอนนี้ก็กำลังทำการขุดอยู่ เฮ้ยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ตอนนี้ขึ้นเป็น เจ็ดจุดสี่ แล้วเอ๊ะทำไม เจ็ดจุดสี่ วะ อืม ไหนดูเด้ เอ้า ตัวนี้มันดับว่ะเฮ้ย อ่ากด on ไหนดูเด้ เป็นเท่าไหร่ละเป็น แปดจุดสาม อ่าทำไมมันดับเองอะฮะ รหัสก็ถูกต้องนะ เนี่ยตัวนี้รู้สึกว่ามันชอบดับเองนะครับผมอ่ะเปิดใหม่เด้ ปึ๊บ ไอ้นี่มันเหมือนการ์ดจอรุ่นสมัยก่อนเลยครับผมมันขุดได้ด้วยเหรอวะ <laughs> เออ อ่านี่ power อยู่ที่ เก้าจุดหก นะครับผม อ่าเรียบร้อยทีนี้ก็รอครับผมรอต่อไปเรื่อยๆในขณะที่เรากำลังรอเหรียญบิตคอยน์อยู่นะครับผมนี่เรามา stream เกมกันดีกว่าปั๊บปรับตรงนี้เป็น เอช ดี นะครับผม เอาไงดีวะ กด start เลยอ่าแล้วก็ซื้อเกมโชว์เลยครับผมวันนี้เราจะซื้อเกมใหม่นะเอาเกมอะไรดีวะ Fall Guys เหรอหรือว่าจะเอา FIFA ไม่ใช่ FIFA นี่หว่าซีฟ่าเฮ้ยนี่ Dark Souls Dark Souls จัด Dark Souls ไปเลยดีกว่าอ่าครับผมกดดาวน์โหลดตรงไหนวะเนี่ยอ่าไปที่ เบอร์รี่เหรอเอ้ยไม่ใช่เด เฮ้ยอ่ะตอบคอมเมนต์หน่อย แล้วก็อ๋อดาวน์โหลดตรงนี้ กดไปที่ Drive C อ่า start download เลยครับผม มาแล้ว Dark Souls เรา เฮ้ย อะไรเนี่ย drop ๆอีกแล้ว เฮ้ย นี่ครับผม รอก่อน รอก่อนโหเค นี่เราจะโชว์ stream การดาวน์โหลดเกมหรือว่าไงวะเนี่ย ผมว่าเราในขณะที่ดาวน์โหลดนี่เราเล่นเกมไปด้วยได้ไหมน่าจะได้นะฮะ อ่ะ ปึ๊บ พูดคุยไปก่อน อ่า ไม่ผมว่าเราเล่นเล่นเกมไปเลยดีกว่าว่ะมั่งช้าว่ะ อ่ะ ปึ๊บ stream เกมไปเลยนะครับผมขณะที่เราดาวน์โหลดอยู่ วันนี้เราจะเล่นสองเกมเลย อ่าสองเกมรวดเลยนะฮะ มาแล้วครับผม Counter Strike เล่นเป็นฝ่ายตำรวจนะครับผมวันนี้ มา ขอสักเกมหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยววันนี้จะลองเล่นเกมใหม่ดูนะครับผม อ่า ไหนดูซิ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ มันไปไหนกันหมด มันไปไหนกันหมด เอา นี่เรามาผิดทางหรือวะเนี่ย เออ เฮ้ย นี่นี่นี่ตรงนี้ผมจำได้ ถ้าลงไปปุ๊บมันจะเป็นอุโมงค์เว้ย แล้วมันจะชอบรวมตัวกันอยู่ในนี้ ป่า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  นี่ไง ยิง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 ตูด ยิงตูด ยิงตูด โดนบ้างไว้นั่น นี่ไหนยิงหัว เข้าหัวไปเด เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอ๋อ นี่เพื่อนเรา นี่เพื่อนเรา อ้าว พวกมันอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย ไปไหนกันหมด เอ้ย รู้สึกว่า Dark Souls จะมาแล้วนะครับผม อ่า มีการ donate เข้ามาด้วย ปึ๊บ อันนี้นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้ เฮ้ย โผล่มาดิ เฮ้ย ระวังเพื่อน เฮ้ย นี่ ใครยิงเนี่ย เอาไม่ได้เรายิงนี่หว่า นี่แน่นี่แน่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอืมโดน โดน โดน เลือดเราเหลือห้าสิบสองนะครับผม เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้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 เออ เรียบร้อย ยังพอมี energy เหลืออยู่นะครับผม อ่ะ ตอบคอมเมนต์ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมใหม่กัน อ่ะนี่ ออกเกมเลยครับผม ไหนว่าเกมใหม่ อ่านี่ครับผม Dark Souls เหรอ <laughs> ไหนดูได้จะเป็นยังไง เฮ้ย มันต้องเป็นเกมสุดเถื่อนอย่างแน่นอนครับผม อ่า สวัสดีครับผม วันนี้ผมขอนำเสนอเกม Dark Souls นะครับผม ที่จริงมันไม่ใช่ Dark Souls Dark Souls <laughs> โอเค เอ้ย อ่ะ โอ้โห โหลดโคตรนานครับผม เกมระดับ Triple A บอกไว้เลยเกมนี้ อ่า นี่นี่นี่บอกเลยว่าโหดแน่นอนครับผม ป๊าบ มาแล้ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ก็ถือว่าโหดเหมือนกันนะเนี่ย มันเป็นเกมแบบยากมากเลยนะเนี่ย ระดับโลกเลยนะเนี่ย อันเนี้ย อ่า ปึ๊บ เก็บเหรียญไว้เก็บเหรียญ อ๋อ นี่นี่นี่ต้องใช้ทักษะอันสูงส่งนะเฟ้ย อ่า ปึ๊บ แล้วก็ วิ่งเข้าฐานใช่ไหมเอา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  มันโดนดักมันโดนดัก นี่ตรงนี้เฮ้ยเกมนี้ผมก็ชอบเล่นนะเนี่ย เขาท่าเขาท่าอยู่นะ เอาแตกเลย อ่ะด่านสองนี่วิ่งตรงๆเลยครับผม ปึ๊บ เอาเร็วแท้ เฮ้ยด่านสามนี่เหมือนจะยากเหมือนจะยากปึ๊บปั๊บ อ่าโชเช อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแปลเหรียญนี้แปลเหรียญนี้ ปั๊บเฮ้ยอุ้ยแตกเฮ้ ยังไงเนี่ย โห นี่ปั๊บ ปั๊บ อันนี้อันนี้อันนี้ เอ้ยอันนี้มันอยู่เกมนี้มันอยู่เอ้ยเข้าได้เข้าได้ เข้าช่องอุ้ยอีกนิดเดียวเท่านั้นโถเว้ยจะผ่านอยู่แล้วเชียว อ่า ปึ๊บแตกอีกแล้ว ต้องใจเย็นต้องใจเย็นอย่าหัวร้อนอย่าหัวร้อนครับผม อ่าชวับชวับ ชวับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมุมนี้มุมนี้อีรอดรอด อ่าปึ๊บเหรียญสุดท้ายผ่านโอ้โหนี่อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวกันนะเขาวงกตเหรอ เออแล้วเราต้องเลี้ยวตรงไหนวะเนี่ย เขาวงกตเขาวงกต ขึ้นไป ขึ้นไปแล้วก็มาตรงนี้เอ้าตรงนี้มันตันนะฮะ มันตันน่ะแล้วจะไปยังไงล่ะครับ เอ้าแตกสิ เฮ้ย อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ อ่าหมดเวลา stream พอดีเลยโอเคครับผม ขออนุญาตปิด stream นะฮะอ่าปิดเกมด้วยไหน ปิดเพลงประกอบแล้วก็ เช็คยอดเงิน donate กันครับผมอันนี้สำคัญมากเลยฮะ อ่ะนี่เฮ้ย วันนี้ได้เยอะอยู่นะตั้งร้อยเหรียญนะครับผมแล้วก็ นี่มีคน subscribe อ่ะสามเหรียญ subscribe หกเหรียญ หกเหรียญสามเหรียญยี่สิบแปดก็มาว่ะเฮ้ย เฮ้ยรายได้ดีนะครับผมในช่วงหลังๆเนี่ยผมว่าเราต้องแบบ stream ไปเรื่อยๆครับผมเออมันถึงจะมีรายได้นะฮะ โอเคครับผมวันนี้ก็ดึกแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปเข้านอนกันดีกว่า ปั๊บ นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเรามาดูบิตคอยน์นะครับผมที่เราได้ทำการขุดเอาไว้นะว่ามันจะเพิ่มหรือเปล่า มันต้องเพิ่มสิครับ อุตส่าห์เสียตังค์ซื้อมาตั้งเยอะ อ่าเช้านี้ผมจะทำอะไรดี อ่าเช็คอาหารนะครับผมอาหารก็ยังพอได้อยู่ก่อนอื่นปุ๊บเดี๋ยวเราไปเช็คดูที่ YouTube ก่อนนะครับผมดูเงิน YouTube ก่อนเข้ายัง อ่าปั๊บเอ้ย ห้าจุดหนึ่ง เหรียญเอง อ่าแล้วก็ไปที่ ปุ๊บ Bitcoin เดี๋ยวเราเช็คเหรียญนะครับผมว่าเหรียญมันขึ้นหรือเปล่า ปั๊บตอนแรกผมซื้อไว้หนึ่งเหรียญนะครับผมถ้าหากว่าเราขุดได้มันน่าจะเพิ่มนะนี่ไง หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสาม เฮ้ยจะสองเหรียญอยู่แล้วครับผม เฮ้ยต้องรอต่อไปเฮ้ยตอนนี้บิตคอยน์ขึ้นด้วยนะ บิตคอยน์ขึ้นด้วยนะ เฮ้ยผมว่าเราต้องซื้อแบบสุ่มๆอะครับผม อืมจะลงแต่แค่เหรียญเดียวไม่ได้นะต้องซื้อหลายๆเหรียญนะฮะ เอ้ยโอเคครับผมไม่เป็นไรค่อยๆเล่นไปนะครับผมสำหรับเกมนี้โอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย